โอเค วันนี้ก็พอมีเวลาเนาะ ก็ ถือว่าเป็นวิดีโอที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ระบบสุขภาพบ้านเราเนาะ ระบบ สามสิบ บาท ระบบประกันสังคมเนี่ย ผมว่ามันใกล้จะล่มสลายละ อันนี้คือพูดในฐานะคนที่ทำงานกับระบบนี้มา หลายปีเนาะ อ่ะ จะล่มสลายยังไง ก็อย่างแรกเลย เวลาที่ไปโรงพยาบาลกันเนี่ยนะ ลองสังเกตกันดู เวลาที่ไปโรงพยาบาลเอง หรือว่าเวลาที่พาพ่อแม่ไปโรงพยาบาลเนี่ย ก็ลองสังเกตดู คุณออกบ้านไปตั้งแต่เท่าไหร่ ตั้งแต่ตีห้า พอถึงโรงพยาบาลแล้ว ทำอะไร รอคิว ยื่นบัตร อ่า ยื่นบัตรเสร็จทำอะไร รอคิวเจาะเลือด อ่า เจาะเลือดเสร็จทำอะไร ก็ รอคิวเนาะ รอหมอเรียก รอพยาบาลเขาเรียกเข้าห้องตรวจของหมอเนาะ เสร็จแล้ว ก็รออะไรอีก รอรับยา รวมเวลาแล้วเนี่ย ตั้งแต่ออกจากบ้าน นะ ไปถึงโรงพยาบาล ทำตามขั้นตอนอะไรของเขาเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาเป็นวัน เออ ถามว่าจะให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม อืม อันนี้ก็ ก็คนเนี่ย ถามว่าถ้าทำให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่ะ อย่างแรกเลยข้อจำกัดของระบบราชการเนาะ กว่าจะรับคนเข้ามาทำงานเนาะ อัตรากำลังก็รับจำกัดอีก นะ อ่า แล้วก็เรื่องของกำลังคนเนี่ย กว่า กว่าหมอกว่าพยาบาล กว่าผู้ช่วยเหลือคนไข้เนี่ย เขาจะเรียนกันจบเนี่ย ใช้เวลาหลายปีเนาะ แถมก็ไม่ได้เข้าไปเรียนกันง่ายๆอีก ก็นั่นแหละ มันก็เลยออกมาสภาพอย่างที่เห็น คนไข้เยอะนะ คนทำงานมีน้อย ก็นั่นแหละ ก็รอกันไป แล้วก็ตอนนี้เนี่ย สาเหตุที่สองที่ผมว่าระบบสาธารณสุขมันกำลังจะล่มสลายเนาะ ก็พอคนเยอะๆเนี่ย พอคนเยอะๆงานมันก็เยอะเนาะ หมอเนี่ยก็ลาออกกันจากราชการกันเยอะละ ถ้าใครจำข่าวได้เนี่ย เมื่อประมาณสัก สี่ห้า เดือนก่อนเนี่ยก็มีข่าวเนาะว่าหมอ ที่จบใหม่เนี่ย จบมา สองพันเจ็ดร้อย คนเนาะ ลาออกไปแล้ว เก้าร้อย คน ลาออกไปแล้ว หนึ่งในสาม แล้วผมก็เชื่อว่าระหว่าง ระหว่างที่ อ่า ระหว่างที่ทำงานเนี่ยก็มีลาออกเพิ่มไปอีก ผมว่านะ ในอนาคตเนี่ยก็จะมีหมอลาออกมากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ ให้พูดตามตรงก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ย มันมีทางเลือกอื่นตั้งเยอะแยะ คนที่เขาเรียน จบม.ปลายแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยากมาเป็นหมอเนาะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยากเรียนต่อมหาลัย บางคนจบม.ปลายแล้วก็อยากไปทำงานหาเงินเลย อ่า เนี่ยคนที่มาเรียนตามระบบ มาเรียนตาม คนที่จะมาเข้าเรียนตามมหาลัย เข้าเรียนตามระบบการศึกษาเนี่ยมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ เนาะ จบออกมาแล้วก็ลาออกล้มหายตายจากไปอีกเยอะแยะ ถ้าถามว่าจะกันให้หมอเขาไม่ลาออกได้ไหม ก็ไม่ได้ นี่คือประเทศเสรี คนไม่ใช่ต้นไม้ ไม่ชอบสิ่งแวดล้อม ไม่ชอบสภาพการทำงานเขาก็ลาออก ผมเองก็ลาออกเหมือนกัน เคย ก็ถ้าเกิดจำได้เนี่ย ผมเคยบอกว่าผมอยู่รับราชการอยู่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลรัฐใช่ไหม ตอนนี้ผมก็ลาออกมาอยู่เอกชนแล้ว มันก็เรื่องธรรมดาครับ ไม่ ไม่ชอบ ภาระงาน ไม่ชอบสิ่งแวดล้อมในการทำงาน ไม่ชอบเงินเดือน ก็ลาออก คนไม่ใช่ต้นไม้ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่อะไรกับที่มันไม่ชอบ ก็ถ้าถามว่า แล้วเราเนี่ยจะดูแลตัวเองกันยังไง แล้วพวกคุณเนี่ยจะดูแลตัวเองกันยังไง ถ้าระบบ สาธารณสุขของบ้านเรามันกำลังเป็นแบบนี้ พวกคุณก็เริ่มจากดูแลตัวเองกันเนาะ ออกกำลังกายเป็นประจำนะ ควบคุมอาหาร อย่ากินให้มัน เยอะกว่าที่ใช้เนาะ ก็ถ้าถามผมเนี่ย ความเจ็บป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเกิดจากอะไร เกิดจาก คนเราเนี่ยขาดการออกกำลังกายเนาะ แล้วก็เกิดจากที่คนเราเนี่ยกินมากกว่าที่ใช้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายเนี่ยพอมัน อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายเนี่ยพอมวลกล้ามเนื้อน้อย แล้วก็เนื้อเยื่อไขมันเยอะเนี่ย มันก็เจ็บป่วยได้ง่าย คุณก็ไปดูตามโรงพยาบาลดิ ดูคนที่มาโรงพยาบาลแต่ละคน ส่วนใหญ่เนี่ยคือ มาจากอะไรกัน ความดันไขมันเบาหวาน เนาะ มาตามนัดหมอ อีกพวกหนึ่งก็คือเจ็บป่วยออดๆแอดๆเจ็บปวดเมื่อยตามตัวกัน อืม ก็นี่แหละสาเหตุใหญ่ๆเลย ก็คือกินมากกว่าที่ใช้ แล้วก็ขาดการออกกำลังกายกัน เนาะ อ่ะ นี่วิธีที่หนึ่งที่จะดูแลตัวเอง วิธีที่สองก็ อืม ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองเหมือนกัน อ่า ถ้าคุณไปโรงพยาบาลรัฐแล้วเนี่ย แล้วคิดว่าไม่อยากรอทำยังไง ก็ไปโรงพยาบาลเอกชน แล้วถ้าถามว่าเอ้าผมไม่มีเงินนี่แล้วผมจะไปโรงพยาบาลเอกชนได้ไงก็หาเงินดิรับผิดชอบตัวเอง หาเงินอ่ะไม่มีเงินจ่ายเต็มจำนวนก็ไปหาประกันชีวิตกันเนาะ ถ้าเกิดคุณจะบอกว่าอืมมันใช่หน้าที่ผมที่ไหนมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่มาต้องมาดูแลพวกเรา ก็เหมือนเดิมใช้ชีวิตแบบเดิมเนาะ เจ็บป่วยก็นั่นแหละไปโรงพยาบาลรัฐกันไปรอคิวกันเนาะ อืมก็นี่แหละฮะ ก็นี่แหละเนาะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีก็ มาพูดคุยกันนี่แหละดูแลสุขภาพตัวเองเนาะอย่ารอให้รัฐบาลมารับผิดชอบชีวิตเรานะ พึ่งพาไม่ได้หรอก สวัสดีครับ